สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนครับเราก็มีข่าวสารในรอบสัปดาห์มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ไปดูกันเลยครับผม มาที่ข่าวแรกนะครับเชื่อว่าในปีที่แล้วเหล่าเกมเมอร์ต่างก็มีความสุขกับงาน E3 ในปีที่แล้วเป็นอย่างมากแน่นอนนะฮะแต่ดูเหมือนว่าปีนี้นั้นเริ่มจะมีอาการกร่อยขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเพราะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทาง EA ได้ประกาศถึงงาน Press Conference นะครับของตัวเองในเว็บไซต์ของตนที่มีชื่อว่า Play EA นะครับที่จัดขึ้นในวันที่ 12-14 มิถุนายนนี้นะครับที่ลอสแองเจลิสนะครับและลอนดอนนะฮะและจะมีการถ่ายทอดสดแบบ live streaming นะครับไปทั่วโลกอีกด้วยนะฮะซึ่งงานนี้จะจัดก่อนที่งานใหญ่อย่าง E3 นะครับจะเริ่มในเดือนเดียวกันเพียง 2 วันเท่านั้นเองนะฮะซึ่งหมายความว่า EA จะไม่ไปโชว์ตัวอย่างเกมใหม่หรือร่วมงาน E3 ในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับทาง EA ได้ให้เหตุผลว่าการจัดงานแบบ host เองนั้นสามารถทำให้พวกเขาสื่อสารกับเหล่าผู้เล่นได้ง่ายและเยอะกว่าในงานอื่นๆนะครับและสร้างประสบการณ์ที่ดีได้มากขึ้นนะครับซึ่งนอกจากการแถลงข่าวแล้วยังมีตัวอย่างของเกมที่พวกเขาพัฒนาให้ทดลองเล่นด้วยนะฮะเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานนะครับได้สัมผัสถึงสิ่งที่พวกเขานำเสนอได้เต็มที่นะครับงานนี้เห็นที่ E3 ปีนี้นะครับน่าจะกร่อยลงไปถนัดตาเลยนะฮะ ข่าวต่อไปนะครับอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเกม
Going somewhere?
Fighting ยอดนิยมอย่าง Tekken 7 Fated Retribution นะครับซึ่งคราวนี้นะครับก็มีตัวละครใหม่นะครับแต่หน้าเก่าเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือนักฆ่าสาวผู้ใช้หมัดสังหารอย่าง Nina Williams นั่นเองนะครับซึ่งเธอนั้นได้กลับมากับชุดใหม่ในชุดเจ้าสาวสุดเซ็กซี่นะครับกลับมาคราวนี้นะครับเธอมาพร้อมกับ combo ที่ร้ายกาจเหมือนเคยนะฮะและท่าไม้ตายที่มาพิชิตคู่แข่งให้สยบราบคาบนะครับซึ่งในการอัปเดตภาคนี้ก็จะมีตัวละครอื่นๆมาเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะฮะซึ่งในประเทศญี่ปุ่นก็กำลังจะมีการ local test นะครับในวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์นี้อีกด้วยนะฮะส่วนบนคอนโซลนั้นก็จะมีประกาศเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ
What's done is done.
ข่าวต่อไปนะครับใครที่รอคอยอยากเห็นเกม Fallout ในรูปแบบเกม Multiplayer สักครั้งในชีวิตนะครับก็น่าจะดีใจกับข่าวนี้ไม่น้อยนะฮะเพราะในตอนนี้นะครับแฟนเกมนัก mod กลุ่มหนึ่งนะครับกำลังพัฒนา mod ที่เปิดให้ผู้เล่นหลายคนนะครับเข้ามาเล่นด้วยกันได้อยู่ในตอนนี้นะฮะซึ่งจากคลิปวิดีโอที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับตัว mod ยังอยู่ในช่วงทดสอบอยู่นะครับและยังต้องพัฒนาอีกมากนะฮะและมีการปรับแต่งระบบการเล่นให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นการนำระบบ VATS ออกไปนะครับเพื่อความสมดุลของเกมนะครับโดยกำหนดการดาวน์โหลดของ mod นะครับตัวนี้ยังไม่กำหนดนะครับแต่ถ้าใครอยากจะติดตามความคืบหน้านะครับก็สามารถคลิกรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยครับ ข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวร้ายที่แฟนเกม Nintendo และสาวกของ Fire Emblem ฝั่งตะวันตกนะครับที่ได้รู้เข้านะครับเป็นต้องร้องกันทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะเพราะถึงแม้นะครับในที่สุดเกม RPG วางแผนภาคต่ออย่าง Fire Emblem Fate นะครับจะมาวางจำหน่ายในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่ตัวเกมที่จะวางจำหน่ายนั้นกลับถูกตัดลูกเล่นหลาย ๆ อย่างออกไปจนเกือบหมดนะฮะ ทั้งโหมดลูบหัวที่เอาไว้แสดงความรักต่อตัวละครที่สามารถจีบได้นะครับ โมเดลตัวละครบางตัวถูกถอดออกนะครับ และยังตัดฟังก์ชันในการแต่งงานออกไปทำให้ตัวละครรุ่นลูกนะครับกลายเป็นตัวละครจากอีกโลกหนึ่งแทนนะฮะ ซึ่งจากข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ทำให้แฟนเกมหลายคนต่างไม่พอใจอย่างมากนะครับจนกลายเป็นดราม่าขนาดย่อมๆไปเลยนะฮะ แต่กระนั้นนะครับทาง Nintendo ก็ยังยืนยันว่าจะวางจำหน่ายเกมนี้ในรูปแบบที่พวกเขาคิดว่าเหมาะสมที่สุดในฝั่งตะวันตกต่อไปแทนนะครับ แต่เรื่องนี้จะมีผลกับยอดขายหรือไม่นะครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS เดิมทีนั้นทาง Bethesda Softworks นะครับเคยวางแผนที่จะใส่โหมด Multiplayer เข้าไปในเกม Fallout 4 นะครับ แต่เนื่องจากเหตุผลที่ทางทีมงานต้องการให้ผู้เล่นนะครับได้โฟกัสไปยังโหมดเนื้อเรื่องแบบเต็มที่นะครับ และการออกแบบเกมในช่วงแรกตัวเกมก็ไม่ได้ถูกออกแบบให้เล่นพร้อมกันหลายๆคนนะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดโหมดนี้ออกไปนั่นเอง